ครับท่านผู้ชม พอเที่ยงได้ยินข่าวว่ามีน้องคนหนึ่งมีเส้นครับผม เพิ่นจะบอกเลข แต่ว่าบ่ได้บอกเรื่อยได้อครับท่านผู้ชมนานๆบอกครั้งหนึ่งแต่ว่ายายเพิ่นว่า ถ้าบอกเราออกตรงเป๊ะๆเนาะครับผมเนาะ ซึ่งบ้านเพิ่นอยู่กลางป่ามันครับผมอยู่ทงไฮ่ทงนา เป็นน้องอันดาครับผมเนาะ เพิ่นว่ากุมารทองหัวจุก ยามมื้อแลงมาแล่นหยอกเล่น เล่นโป้งแปะกันมัดแย่สวงแย่หยังเล่นจนเมื่อยครับผมเป็นชั่วโมงกว่าๆแต่ว่าก่อนจะกลับเพิ่นบอกเลขครับผมเนาะเอาครับผมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีเส้นเนาะน้องอันดานี่ ถ้าบอกเราจะตรงเป๊ะๆเลยยายเพิ่นว่าเอ้าครับผมบ่ว่าหลายยายห่างเดี๋ยวไปฟังนำกันว่ากุมารทองหัวจุกบอกน้องอันดาเป็นเลขตัวใดชุดใด2ตัวหรือ3ตัวแต่ว่าก่อนไปเบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าสตาร์ดาชาแนล V2 ด้วยนะครับผมเนาะไปครับไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
สวัสดีครับน้องอันดาครับ
สวัสดีครับน้องอันดาสวัสดีครับนาเตียสวัสดีครับ
ครับผมนาเตียสวัสดีครับ น้องอันดาฝันเท่าไหร่ครับ
37
หันหน้ามาลูกหันหน้ามาเร็ว
หันหน้ามา
มาบอก
ฝันเห็นหยังครับฝันเห็น
บอก FC นะลูก
เห็นผีหลอก
ผีหลอก
ครับ
โอ้ผีมันมาหยอกจังสิบ่ลูกบ่ โอ้ผีมาหยอก เอามันมาเฮ็ดจังไดให้น้องอันดา
ยามกลางคืนหนูฝันหลายเทื่ออยู่แต่หนูบ่ฮู้ว่าผีมันมาหยอก
ฮะ
ผีมาหยอก
เบาจัดสัตว์
ฝันยามมื้อคืนฝันว่าผีมาหยอก
มันเป็นโตจังไดลูกเป็นกุมารทองบ่หรือเป็นผู้เฒ่าแม่ยิ่งผู้ชายจังซี่
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเฒ่าบ่หรือเป็นเด็กน้อยครับ
เด็กน้อย
โอ้กุมารทองเนาะ
ครับ
กุมารทองมาหาโอ้เด็กน้อย
มาหยอกมาหยอสวงหรือมาเฮ็ดหยังคะ
มาหยอสวง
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 ครับ
กุมารทองมาหาหยอสวงคนวันนี้ว้าเนาะ
มาบอกเลขตัวเลขตัวใดล่ะ
371
371
371
371
ครับ
ยังมันจนมันบอกกันยังอันนั้นอยู่ได้เนาะ
เที่ยวก้อนๆบอกก็ถืออยู่ครับ แต่เพิ่นก็บ่ฝันเลยกับไปโรงเรียนนำเนาะครับเนาะ
มาก็บ่ค่อยเจอแต่พอเที่ยงมาเจออยู่บ่ฮู้จักว่าน้องเพิ่นบอกเลขเป็น
ครับผม
ก็เลยบ่ได้เอามีแต่มาถามนำน่ะเตี้ยแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเบิดคู่ตัวเพิ่นว่า
ว่าสิว่าอยู่ของมันคือหลายแท้เพราะว่าฝันว่างูใหญ่มันขึ้นเทิงหลังคาเฮียนข่อยก็เอาไม้สั่วจังได๋ก็บ่ลงเนาะ เฮ็ดจังได๋ก็บ่ลงก็ว่าอันพ่อใหญ่พ่อใหญ่มาเอางูลงซอยแน่พ่อใหญ่ก็บ่มาลงแล้วก็รวยกันนั่งหลังคาบาดนี้ข่อยก็เลยไปเอาอันงูน่ะมันเป็นหกข่อยว่าเนาะ
ครับ
อันบ้านเลขที่มันก็25ข่อยก็625ข่อยก็ไปเขียนให้แม่ป้าแม่ป้าว่ามึงเป็นหยังคือบอกบ่สองตัวเอ้าก็บอกเจ้าก็บ่ตัดเอาบ่สามตัวนะ
ผู้ซื้อก็ซื้อเนาะบอก625ก็บ่ตัดเอา2 6 2 2 6
ข่อยน่ะก็บ่ซื้อเลยไปบอกข้าละกันนี้เขาก็บ่ซื้อ
ครับ
อันกุมารทองมันมาหยอสวงอีหลาแล้วมันมาเฮ็ดจังไดแน่ลูก
มันมาหลอกเล่นหนู หนูเข้าไปในที่นอนมันก็ตามมานำ
เขาไปหยอกคนได้ที่นอนเลยบ่ลูก นอนหลับแล้วบ่ลูกมันจังเขาไปหยอกหรือว่ามันเข้าไปตอนที่หนูบ่ได้นอน
เข้าไปหนูบ่ทันได้นอน
โอ
ครับ
้
นี่ล่ะเด็กน้อยเขาเห็นครับผู้เทือง
มัน
เนาะ
ครับ
เขามาหยอก
เป็นผู้ที่เห็น
มาเล่นนำเว้าง่ายๆนะคะเนาะ
แม่นเขาอยากมาเล่นนำมันล่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาเป็นเด็กน้อยคือกันเขาก็อยากมาเล่น
ค่ะ
ครับ
มาเล่นนำมาเล่นนำหมู่
แต่ว่า มันก็ แนวผู้หนึงก็เป็นคนผู้หนึงก็บ่เป็นคนเนาะมันก็หยอกกันก็บ่
ค่ะ
ครับ
คือคนหยอกคนแล้ว
เลขสองตัวเพิ่นบอกตัวใดครับเลขสองตัว เลขว่าหันเลขบอกเลขสามตัวไปแล้วสองตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
ค่ะ
เพิ่นบอกตัวใด
บ่ได้บอก
บ่ฮู้โอ้ครับ
บอกแค่สามตัว ตัวใดคะน้องอันดาย้ำอีกนะคะ
บ่มี
บ่มีเท่าไหร่
บ่มีแต่สามตัวนี้ล่ะ
โอ้มีแต่สามตัวนี้บ่มีสองตัว
ครับ
มีแต่เลข3
บ่รู้
อืม
มีแต่เลข3ตัวกับ 371
เพิ่น เพิ่นบ่ฮู้จักย้ำดอกครับเด็กน้อยเนาะ
อ๋อค่ะ
บ่จักกันดอก
<laughs> สิไปย้ำแนวใดบ่ฮู้ดอกครับ
เว้า
บ่ฮู้จักนะครับผมเนาะก็สิฮู้จักแต่ว่ามาหยอกกันก็บอกจังซี่นะ
ค่ะ
เป็นกุมารทองผู้ชายที่บ่ลูก
ผู้ชาย
เพิ่นมัดจุกนำบ่
มัด
โอ้
มาจุกนำ
ครับ
กุมารทอง เนาะ
371อาจจะมาบนก็ได้เนาะครับเนาะว่าหัน37ล่างครับ
มันก็บ่แน่มันก็อันนี้เสียมันเป็น 7117จังซี่ก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเอาก็ได้ค่ะ
อืม
กลับมาเป็น73ก็ได้ได้บ่าวแอ
3113
ครับ
7117 ก็ได้
ม
ผมแม่นอยู่ครับ
ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
ตัวเลขของน้องอันดาครับผม371กุมารทองหัวจุกมาบอกว่าซั่น
ครับ
หยอกโดนบ่ลูกเพิ่นมาเล่นน้ำโดนบ่เพิ่นถึงหนี
คน
ประมาณเป็นชั่วโมงเพิ่นบ่ลูก เล่นจังไดแน่น้องอันดาเล่นจังไดแน่กับกุมารทองหัวจุกเพิ่นเล่นจังไดน้ำเพิ่น
เล่นไล่แปะนำเพิ่น
โอ้เล่น
ได้เปะ
ไล่แปะ
ไล่แปะ
ได้เปะแหละ
โอ้ก็ย้อนได้แย่สวงกันเนาะเล่น
แล
ค่ะ
ไล่แปะมาแย่สวงกันโอ
เล่นไล่แปะ
ครับผม้
ครับผมก็เป็น
กุมารทองมาเล่นนำเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็เป็นเด็กน้อยอะไรเลี้ยงสารเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกะเพิ่นก็อาจจะเห็น
อยู่ปใดล่ะครับนี่
ป.
ป .2 ครับ
2
อยู่ป .2
ตี4
เพราะว่าตรงที่บ้านน้องอยู่นี่ก็อยู่ตามให้ตามสวนอย่างสี่ครับผมท่านผู้ชมเนี่ยไปโหลดตามขางมีแต่ป่ามันครับผมเป็นป่ามันเป็นตรงไร่ตรงหน้าบ่ได้อยู่ในหมู่บ้านครับผม
อัน นาเตี้ยคะอันน้องอันดานี่เพิ่นบอกยามใดมักเข้าแม่นบ่คะ
ก็เขาอยู่แต่ว่าอันเฮาตัดเอาได้
ตัดเอาแม่นบ่คะ
จับใส่กันเอามันก็เข้าอยู่
ค่ะ
เฮาต้องจับใส่กัน
อ๋อครับผม
สิก่อนนั่นก็บ่ตัดใส่กันเนาะมันก็ถูกอยู่ ของเพิ่นบอกอยู่ก่อนๆเพิ่น
ครับ
บ่ได้ถ่ายคลิปจักเที่ยถ่ายทีเดียวแต่
ค่ะ
<laughs>
ครับ
แล้วก็มาถ่ายนี่
ค่ะ
เนาะ
บางอันเพิ่นมาเพิ่นก็อยากเว้าอยู่เพิ่นกลัวอยู่เนาะ
บ่
น้องฟัน
พอเที่ยงบ่ฮู้
เว้าเพิ่นว่าอยู่
ครับ
โอ้ พ่อเทืองบ่ฮู้ว่าน้องบอกเลขเนาะ พ่อเทืองก็บ่ได้ถาม
ฝันอยู่เพิ่นว่า
ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของน้องอันดาประจำของงวดวันที่ 1 ตุลาคมเนาะครับผมเนาะ เพิ่นว่าบ่แม่นความฝันเด้ เป็นกุมารทองครับ เขามาหยอกเล่นอยู่ในมุ้งว่าซั่น แล่นเล่นกันเล่นบักโป่งแปะอีหยังนี่ล่ะ บัดนี้ก็เลยมาแย่สวงแย่สวงแล้วบอกตัวเลขครับผมเป็น 371 ซึ่งคุณยายเพิ่นก็บอกว่าถ้าน้องบอกแนวนี้ มันมักจะเข้าตรงๆ เลยครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ อย่าง 37 มันก็ออกไปแล้วเนาะ เฮาก็ตัดเล่นเอาครับผม 7117 3113 จังซี้เนาะครับผมเนาะ เอาท่านผู้ชมท่านใดมักตัวใดก็ลองไปตัดเอาเบิ่งเอาเองเนาะครับผมเนาะ สุดท้ายนี้ก็ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับ ท่านใดที่มาชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับผมเนาะ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าจะฝากไปใส่เด้อครับท่านผู้ชม พ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ตอนน้อง
สีเผิ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ญิงเห็นแม่ญิงฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมีเอฟซีเพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขาย พ่อเทืองเอ้ย ว่าซั่น พอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้น ทันตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะ ท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องช้าง เลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี้หอม หลวงปู่สมเด็จรุ่น หลวงปู่ดู่ หลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องช้างได้บ่ เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชา หรือนำไปติดฮ้านติดบ้านติดเฮือน ไปบ้านในเฮือนก็ในรถก็ดี ที่เป็นสิริมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำ มีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้น คือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจ สิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง อันนี้น้องช้างแฮ่งเป็นสัตว์ที่สูงกว่าปราสาท ก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคล ให้ถือติดไปติดเมื่อติดเมื่อไป มันรักษาหลายอย่าง ก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใด คุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมา ไปได้งาช้างมา ลูกจะมาบดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก ครับ เป็นสั้น เป็นสั้น เป็นนั่น ก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิ่ง อันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
มีพุทธคุณอยู่ในโต มีอิทธิฤทธิ์ มีอำนาจ สามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์ สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้าง มีหนังช้าง มีงาช้างแล้ว เพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำ บักตูมกินเนื้อเฮานี่ ฝากตูม คือตูมภูมิ ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสม แต่ว่าออกสีเขียวนำ นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บาดนี้พอตาปูนบ่เอา เพิ่นว่าเอาอีก ฝากยอ ต้นยอคือบุกบ้านบุกเฮือน ต้องเอาต้นยอ เอาขึ้นคือยอ นั่นฝากยอ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้ว เอาฝากคูน พูนบาดต้นคูนต้องเอากับฟ้าผ่า ก็ไปได้ยุงเรียนนี่มา นี่คือไม้คูน นี่มันไม้คูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับ เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบ องค์เมตตามหาราบ นี่เป็น นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสาร ไม้งิ้วดำ มีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเฮ็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้ 108 จบ ปลุกมาเท่าไหร่ เทื่อสิเป็นครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจั่งซี้ ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุ ณ วันนี้ 102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์ นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สอง ปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้ปลุกเสกผู้ที่สอง
ครับ
สาม ปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กิ่งสว่างคือกัน บรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากไสไสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา